อย่างนี้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมลงไปที่จังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
ไปเยี่ยมกองกำลังที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ภาคใต้ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นเป็นทหารเป็นพลทหารผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
เขียนจดหมายขึ้นมาหาบอกว่าชื่อมิว จากพลทหารมิว ผมอยากได้เสื้อเกราะ ที่ใส่ทั้งตัว คือใส่ทั้งตัวเลยตั้งแต่ขาจนคอเลย
ค่ะ
ผมก็ถามว่าเพราะอะไรถึงอยากมิวถึงอยากได้เสื้อเกราะที่ใส่ทั้งตัวบอกว่าผมเนี่ยมีหน้าที่ไปดูแลโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
พร้อมกับเพื่อนอีกเจ็ดคนรวมตัวเองด้วยเป็นแปดคน ตอนกลางคืนมีอยู่คืนหนึ่งมีกลุ่มคนที่จะมาเผาโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
แล้วกลุ่มของผมเนี่ยแปดคนเนี่ย ซัดไปตายไปสาม
อ๋อ
แล้วก็กลัวว่ากลุ่มพวกนั้นน่ะเดี๋ยวจะกลับมา
ค่ะ
จึงอยากได้เสื้อเกราะที่ใส่ได้ทั้งตัว
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าคือถ้าเกิดเขาใส่เสื้อเกราะทั้งตัวเนี่ยต้องอธิบายเขาฟังว่าเขาจะ
ค่ะ
รบไม่ได้เขาจะสู้ใครไม่ได้เลยมันจะหนักมาก
เราเดินเหมือนหุ่นยนต์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ นี่นี่คือจะเปรียบเทียบให้ฟังเขาก็เลยพยายามจะเขียนจดหมายกลับบอกทางบ้าน
ค่ะ
ว่า กำลังใจตอนนี้เขาแบบเขาต้องการมาก
อืม
หน้าที่หนึ่งของของกองทัพตอนนี้ก็คือมีแนวความคิดครับที่จะพา ญาติพี่น้องของคนที่ ปฏิบัติงานภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
ลงไปเยี่ยม
อืม
เราก็มีจดหมายไปไปบอกญาติพี่น้องเขา
ค่ะ
ไม่มีใครปฏิเสธเลยเขาอยากจะลงไปหาลูกอยากลงไปหาหลานเขานี่คือหน้าที่ของของทางทหารนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่เมื่อกี้บอกว่าเดินสยามกัน
ค่ะ
หน้าที่อีกอย่างหนึ่งตอนนี้คือไปร่วมมือกับทาง ยู เอ็น นะครับก็เป็น
ค่ะ
ยู เอ็น ไอ เอ พี เกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านการค้ามนุษย์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราร่วมมือกันทั้ง หกประเทศลุ่มแม่น้ำโขง
อืมค่ะ
ครับอันนี้คือสิ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะนะคะก็คือในส่วนมีสองส่วนด้วยกันในส่วนของงานที่เราได้ดูแลประจำอยู่แล้วแล้วก็พยายามคิดโครงการหรือว่าคิดกิจกรรมที่จะไปทำให้เอ่อคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาการของเราได้รู้สึกดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ก็ก็มีมีอยู่ตลอดครับเช่น
ค่ะ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะตอนนี้วันนี้เขากำลังไปกันก็คือ
ค่ะ
น้ำท่วมที่อยุธยาบางบาน
ค่ะ
น้ำท่วมแล้วก็บอกว่าในช่วงสองสามวันนี้เนี่ยเขาไม่มีอะไรกินเลย
ค่ะ
ทางกองทัพก็จะเอาเรือท้องแบนแล้วก็เอาเอาข้าวกล่องพร้อมกับไข่ไปแล้วก็
ค่ะ
จะไปเคาะประตูบ้านนะครับว่าบ้านนี้มีคนครับเจ็ดคนเอาเอาเรือแล้วก็เอาอาหารไปให้แล้วก็เอาไข่ไปให้บอกสองสามวันนี้ทานอย่างนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
เคาะตามประตูบ้าน
อืมนะคะก็เป็นอีกเป็น